จบแล้ววิ่งวิ่งไล่กวดนักแสดง เข้าซีนอ่ะ
อร่อยปะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเร็วมาก
ข้างหน้าแอบแอบเป็นร่อง
นะ
จริงเหรอหนูเสร็จแล้วเหรอ
จริงเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวก็ฉีดสเปรย์ล็อกข้างบนก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เปย์แล้ว
ครับ ผมเรียงเส้นสวย
ลมพัดช่ำ
ผมทำง่ายมากเลยเนาะ
เออ
เสร็จแล้วพี่นัทไปปะ
เสร็จไวมาก
เสื้อผ้าก็ง่ายปะ
ใช่
ถูกใจเขาเลยเนี่ย
แสดงว่าทุกกองต้องมีม่อนแล้วล่ะ อืม เออเป๊ะเลยพี่ สุดยอด แล้วคิวก่อนอันนี้พี่พี่ไปไหนมา
อ่า ก็อยู่งานทั้งวันเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าคิว
อ๋อคิวอื่นน่ะเหรอแล้วแต่ อะไรนะ
คุณแม่เหรอ
คุณแม่เขาจะเรียก แล้วแต่คุณแม่ยุยี่วิบวับเขาจะเรียก
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวเราแต่งหน้า
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เสร็จฮะ โอ้สองล้านคน คนดูสองล้านคน ขอหล่อๆบอกช่าง หนูหล่ออยู่แล้ว ใช่ไหมพี่บี อืมย้อนไฟ ตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดเฉลิมครับ เรื่องเรื่องอะไรต้องรอดู ทักทายนะครับทุกคน ทรงไหนก็รอก็ไม่รอ มันแน่นอนอยู่แล้วพี่บี มันแน่นอนยิ่งพูดอีกก็ถูกอีก นะครับ คือถ้าผมเกิดก่อนหน้านี้ สักประมาณสองสามปี ผมอาจจะเป็นพระเอกไปแล้ว <laughs> ต้องรอติดตามนะฮะ ไปก่อนเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะ